วันนี้นะเว้ย เดี๋ยวกูจะชงเหล้าให้พวกมึงกินทุกตัว
พี่อุบาร์เทนดี้ตัวแม่ ผู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของเหล้ารับบทโดยมาช่าวัฒนพาณิชย์
โดยประเมินจากสันดานของพวกมึง เริ่มจากอีย่าก่อน
เอาแล้วมึงโดนแน่
ยาย่าสาวหวานอมเปรี้ยว เพื่อนซี้ของไฟเลี้ยว รับบทโดยแอนโพลิติก
สาวหวานอย่างมึงเนี่ย กูว่าต้องเตกิล่าช็อต
ตากิล่าช็อต ตากิล่าเพียว1ช็อต ยกกระดก เลียเกลือ บีบมะนาวตาม
และสำหรับมึงนะไอ้แมน
แมน ชายรักชายที่ยึดมั่นในอุดมคติ รับบทโดยออฟปองศักดิ์
เกย์แพลตินัมอย่างมึงเนี่ยต้อง dry martini เท่านั้นเว้ย
Dry Martini วอดก้า2ช็อต มาร์ตินี่2หยดเขย่าไม่ต้องคนตามสูตรเจมส์บอนด์เป๊ะ
ต่อไป อีเลี้ยว
ไฟเลี้ยว สวยใสแต่ไม่คิดผูกพัน พิไลพร สุปินชมพู น้ำหวาน
ว่ามึงนี่ต้องวอดก้า ใสๆ ใส่สตรอเบอรี่ไปนิดนึง ให้มันมีรสชาติหวานหน่อย
สตรอเบอรี่วอดก้า วอดก้า2ช็อต ใส่น้ำสตรอเบอรี่สดตัดรส เพิ่มความสตอ
ส่วนมึงอีโนะ
โอ้โหของผมนี่ขอพิเศษหน่อยได้ไหมพี่
นุฮิปสเตอร์บ้านรวย ผู้ไม่เคยเป็นห่วงอนาคตทางการเงิน รับบทโดยโกเอ็มบูดาเบลส
อย่างมึงนี่กูว่าต้องประมาณว่าโยนีพัตรานะธาตุเคลื่อน3เวลาหลังอาหาร
โยนีพักตรา สาเกรมควัน หยอดน้ำตาล1ก้อน หักอบเชย คนให้เข้ากัน
พี่ของผมอ่ะ
ของมึงเหรอ
เจ็ดอารมณ์ดี ขี้เล่น เน้นกวนตีน เป็นกระโถนของเพื่อนๆ รับบทโดยสงกรานต์เดอะวอยซ์
ว่าอย่างมึงเนี่ยนะ แดกแบ็กเก็ตไปเหอะ ไม่ต้องผสมหาอะไรแดกได้หมดน่ะ
บักเก็ตเหล้าครึ่งแบน โซดา1 M1 มะนาว1 เกลือ1 น้ำแข็ง1 บักเก็ต โอ้เย่
พี่อูจ๋าของหนูละจ๋า
โบ ที่ไหนมีเหล้าที่นั่นมีโบ แรมโบ จัมโบ หรือพี่โบ ก็แล้วแต่จะเรียก รับบทโดย ป๊อปปองกูล
พี่โบ้เหรอวะ มันต้องหนักหนักไว้จัดหนักไว้ต้องอุดมไปด้วยโปรตีนนิดนึง
เจ้าไข่แดงค่ะ
เอกน็อก35 ดีกรี ปั่นไข่ ใส่กระเทียม เยี่ยมจริง
ไอโจ
บักโจ้ ยังไงก็ได้ อะไรก็ได้ สไตล์ loser แต่รักจริงนะฮาบรับบทโดยณปัดรัชนะนัทปอน
มึงรู้ไหมว่าการกินวิสกี้เนี่ยเขาต้องบ่มเวลานานเท่าไหร่มันถึงแล้วเวลาแดกนะเว้ย ต้องแดก on the rock
On the Rock วิสกี้รสเยี่ยม ดื่มกลั้วน้ำแข็ง
มึงจะได้รู้ว่ารสชาติที่แท้จริงของเหล้ามันเป็นยังไง
จบ
ถ้ามึงชอบในรสชาติของเหล้ามึงต้องแดกเพียวๆแบบนี้เว้ย
วิสกี้ วิสกี้เพียว ดื่มจากแก้วหรือดกจากขวดก็แล้วแต่ชอบ
แดกเลยดีกว่ามากูชงให้ตั้งเยอะแล้วเนี่ยมาชน
ฉันจึงเกลียดคนมารักเล่าสุขสำราญ โอ้เหล่าจ๋าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำ
เธอจะให้เรารู้สึกยังไง ตอนเราเห็นเธออยู่กับไอ้เชี่ยนั่นน่ะ
ถ้ายอมรับเงื่อนไขฉันไม่ได้ก็ไม่ต้องคบ
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
แล้วนี่ตกลงเรายังไงกันเหรอ ยังเป็นแฟนกันอยู่ไหม หรือเป็นแค่เพื่อน เพื่อนที่มีเซ็กกันได้